สิบสอง twelve หมัดตรงตามด้วยเตะสูง หมัดตรงตามด้วยเตะสูงนะครับ หมัดตรง เตะสูง หมัดตรง เตะสูง
เอาครับ
สิบสาม thirteen หมัดตรงตามด้วยเตะตัด หมัดตรงตามด้วยเตะตัด นะครับ ดูนะครับ หมัดตรงเตะตัด หมัดตรงเตะตัด เมื่อกี้เตะสูงอันนี้เตะตัดนะครับ สิบสี่ fourteen หมัดตรงตามด้วยเตะล่างเตะตัดล่าง นะครับหรือจะเรียกว่า เตะเจาะยางเตะพับนอกเตะพับในได้หมดครับ นะดูนะครับ หมัดตรง เตะล่าง หมัดตรงเตะล่าง นะครับ บนกลางล่าง สิบห้า หมัดตวัดหรือเรียกว่าหมัดเวียง อ่าก็จะมีหมัดเวียงสั้นหมัดเวียงยาว ครับอันนี้หมัดเวียงยาวนะ นะ
เมื่อกี้นี้
สิบ หก หมัดเวียงสั้นนะเมื่อกี้หมัดเวียงยาวสิบห้าหมัดเวียงยาวสิบหก หมัดเวียงสั้นนะครับ สิบ เจ็ด seventeen หมัดตรง ตามด้วยหมัดเวียงนะครับ หมัดตรง ตามด้วยหมัดเวียง หมัดตรง ตามด้วยหมัดเวียง หมัดตรงตามด้วยหมัดเวียง
Not Get the ill in the stop. Amoxicillin's just not real enough. The criminal cop killing hip hop, filling a minimal swap to cop millions of pop.
สิบ แปด หมัดเหวี่ยงตามด้วยเข่าเฉียง หมัดเหวี่ยงตามด้วยเข่าเฉียงหรือล่วงแดนเหลานะในเชิงหมัดเรียกว่าล่วงแดนเหลา นะครับ หมัด เฉียงอย่างนี้ หมัดเหวี่ยงตามด้วยเข่าเฉียงหมัดเหวี่ยงมาอย่างนี้ นะครับแล้วก็ตามด้วยเข่าเฉียง นะครับ หมัดเหวี่ยงมาอย่างนี้ตามด้วยเข่าเฉียง สิบ เก้า หมัดเหวี่ยงตามด้วยเตะสูงหมัดเหวี่ยงตามด้วยเตะสูง เหวี่ยง เตะสูง นะครับ หมัด เหวี่ยง เตะสูง ยี่สิบ twenty หมัดเหวี่ยงกลับหมัดเหวี่ยงกลับ นะครับ เราเหวี่ยงไปแล้ว กลับมานะครับ เราเหวี่ยงไปแล้ว กลับมา ยี่สิบเอ็ด twenty-one หมัดเหวี่ยงกลับหลัง หมัดเหวี่ยงกลับหลังนะครับ